โรงเรียนบ้านสันต้นหมื้อ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคัดเลือกรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ปีพุทธศักราช 2567 ด้านการส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำดีเด่น ของสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอแม่อาย โครงการส่งเสริมอาชีพในโรงเรียน การศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด คุณธรรม ของเด็กและเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีมีคุณภาพ นอกจากนี้การศึกษายังเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การประกอบอาชีพ รายได้ ประสิทธิภาพของการทำงาน และการพึ่งพาตนเองได้ในที่สุด ดังนั้นหากจะมุ่งหวังให้การพัฒนาประเทศเป็นไปอย่างสมบูรณ์ราบรื่น เราก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกระจายโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนอย่างทั่วถึง อย่างไรก็ตาม ปัญหาความยากจนยังเป็นอุปสรรคที่ทำให้เด็กและเยาวชนไทยส่วนหนึ่งขาดโอกาสทางการศึกษา ต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน หรือไม่ได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น โรงเรียนบ้านสันต้นหมื้อได้มองเห็นความสำคัญของการฝึกทักษะในหลายด้าน จึงได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่น กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิกและพืชผักสวนครัว กิจกรรมอาหารและเครื่องดื่ม กิจกรรมตัดผมชาย กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่และเป็ด กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า กิจกรรมธนาคารโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะจากการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆในโครงการ และสามารถนำความรู้และทักษะไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ รวมถึงการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน ในการดำเนินงานส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ โรงเรียนบ้านสันต้นหมื้อใช้กระบวนการ PDCA ในการดำเนินงานตามโครงสร้าง STM โมเดล ในด้านการวางแผนมีการระบุในนโยบายและแผนพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านสันต้นหมื้อมีการจัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพในโรงเรียน กำหนดเป็นแผนปฏิบัติการสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2566 แยกออกเป็นหลายกิจกรรม และมีการบูรณาการสู่แผนจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องและตอบสนองต่อพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติและกฎหมายต่างๆ ในด้านการปฏิบัติงาน โรงเรียนบ้านสันต้นหมื้อได้ดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีการบูรณาการอย่างหลากหลาย มีการจัดกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่ระบุไว้ในโครงการ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ในโครงการ ตามแผนปฏิบัติการสถานศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2566 ในส่วนนี้เป็นภาพการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ในโครงการส่งเสริมอาชีพของโรงเรียนบ้านสันต้นหมื้อของเราครับ ผู้ปกครองชุมชน และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือ ร่วมกับสถานศึกษา เชื่อมโยงอย่างเป็นระบบและมีความยั่งยืน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับชุมชน คอยให้คำปรึกษาและสนับสนุน มีวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียนในกิจกรรมต่างๆ เช่น การตัดผม และโรงเรียนมีการนำผลิตภัณฑ์จากกิจกรรมในโครงการ เช่น ผักไฮโดรโปนิก สลัดโรล อาหารและเครื่องดื่ม ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการขาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หน้าโรงเรียน ตามตลาดนัดชุมชน งานต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการแสดงศักยภาพของนักเรียน สวนผักไฮโดรโปนิกและผักสวนครัว การปลูกผักไฮโดรโปนิก มีทั้งการปลูกแบบน้ำวนและน้ำนิ่ง นักเรียนได้ลงมือทำปฏิบัติในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเพาะเมล็ด ดูแลต้นกล้า การใส่ปุ๋ย การดูแลผัก การเก็บเกี่ยวผลผลิต และการนำผลผลิตมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น การทำสลัดโรล และฝึกทักษะการขาย การปลูกผักสวนครัวให้นักเรียนได้เรียนรู้ขั้นตอนการปลูกผัก การดูแลผัก และจัดการผลผลิต การขาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับความรู้ มีทักษะในการทำงานด้านอาชีพ เบื้องต้น สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของตนเองและพัฒนาอาชีพต่อไป การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ การเลี้ยงไก่ไข่และเป็ด ให้นักเรียนได้ฝึกการเลี้ยงไก่ไข่และเป็ด ฝึกการดูแล การให้อาหาร และการจัดการโรงเรือน และการจัดการผลผลิต โดยจะนำผลผลิตที่ได้จำหน่ายสู่ชุมชน รวมถึงนำไข่มาเพิ่มมูลค่า โดยการนำมาแปรรูปเป็นไข่เค็ม นำมาบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์เป็นกระเช้าและของที่ระลึก กิจกรรมนี้ได้ฝึกกระบวนการทำงาน การวางแผน การรับผิดชอบงาน และการมีวินัยในตนเองของนักเรียนครับ อาหารและเครื่องดื่ม กิจกรรมอาหารและเครื่องดื่ม นักเรียนได้ฝึกทักษะทั้งในชั่วโมงการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมชุมนุม การบูรณาการในกิจกรรมต่างๆ การใช้เวลาว่าง โดยมีการทำสลัดโรลจากผักไฮโดรโปนิกของโรงเรียน ได้ฝึกปฏิบัติในทุกขั้นตอนของการทำสลัดโรล รวมถึงการจัดทำเป็นผลิตภัณฑ์ มีการขายผ่านสหกรณ์โรงเรียน การขายหน้าโรงเรียน ตลาดนัดชุมชน ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้ปกครองและชุมชน การทำอาหารพื้นบ้าน อย่างเช่น การทำขนมจีนน้ำเงี้ยวในกิจกรรมชุมนุม มีการขายให้กับผู้ปกครองและชุมชน การทำขนม ของหวาน และน้ำพริก มีการส่งเสริมทั้งนอกและในเวลาเรียน การฝึกทำเครื่องดื่ม เช่น การทำน้ำสมุนไพร เมนูโซดา กาแฟ การจัดเบรก เพื่อมีทักษะในการประกอบอาชีพต่อไป กิจกรรมการตัดผมชาย ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงในวิชาชีพช่างตัดผม โดยมีวิทยากรมาให้ความรู้และฝึกทักษะ สามารถนำความรู้นั้นไปช่วยเหลือรุ่นน้องในโรงเรียนที่มาใช้บริการ ในราคาที่ถูกกว่าร้านตัดผมในชุมชน และเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต สหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะในการประกอบอาชีพ ด้านการค้าขาย การจัดทำบัญชี ฝึกการบริหารธุรกิจขนาดย่อม การฝึกฝนในเรื่องความซื่อสัตย์ ความขยัน และความมีวินัยให้เกิดแก่ผู้เรียนครับ ธนาคารโรงเรียน กิจกรรมธนาคารโรงเรียน เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนได้ฝึกการจัดการเกี่ยวกับระบบธนาคาร มีการฝึกวินัยในการออม และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพเกี่ยวกับงานธนาคารในอนาคตต่อไป ทั้งนี้นอกจากกระบวนการการดำเนินการแล้ว ทางโรงเรียนบ้านสันต้นมืดยังได้มีกระบวนการตรวจสอบ การประเมินผล การติดตามกิจกรรม ว่าได้บรรลุวัตถุประสงค์ เกิดทักษะแก่ผู้เรียนโดยตลอดมา หลังจากนั้นเราจึงได้เกิดกระบวนการปรับปรุงพัฒนา มีการนำผลการประเมินไปสู่การปรับปรุงพัฒนาโครงการต่างๆ อย่างต่อเนื่องให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนครับ ทางโรงเรียนของเราจึงได้จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ สวัสดีครับ